สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับร้านไม่สะดวกซื้อที่มีชื่อว่าเจโจเวลวีนะครับ เราก็จะเข้าไปกันเลย อุ้ยเสียงดังจัด มันให้เราเข้าไปในนี้ครับทุกคน เราเปิดเข้าไป หยิบไม้กวาดทำอะไรวะ โอ้ใครขี้แตกเนี่ยไอสัตว์โหแล้วกูก็ต้องมาเช็ดคราบก็เยอะชิบหายโหนี่แล้วเนี่ยห้องน้ำมึงเนี่ย เปิดเข้าไปดิ เฮ้ยห้องน้ำมีอะไรไม่รู้ด้วย เป็นยัน เอาขยะไปทิ้งไป มันบอกให้เราเอาขยะไปทิ้งได้เลย เปิดเข้าไปดิ รถก็ผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็ทิ้งไป เก็บแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับ อะไรอ่ะ เสียงอะไรไม่รู้ Always check the camera keep the door closed ปิดประตูด้วย เราต้องปิดประตูก่อนทุกครั้งนะครับ โอเค ดูกล้องไป โอเค กล้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าเราโห ตัวสูงจังวะ ตัวสูงจัดแบบลำบึกเลย ใครเข้ามาวะ ใครเข้ามาวะ โอ้ย ลูกลูกค้ารับอะไรดีครับ โอ้ มึงวางไข่ขายกันอย่างนี้เลยวะ คุณลูกค้าต้องการรับอะไรดีครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าได้ยินผมไหมคุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องการรับอะไรดีครับ โอ้โห หน้าคุณลูกค้า หน้าคุณลูกค้าก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย คุณลูกค้าหล่อจังครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าไม่คุยกับผมเลยอะผมก็เหงานะครับ คุณลูกค้า อ๋ออ๋อตอกลูกค้าไป คุณลูกค้าต้องการอะไรครับ ลูกค้า อันนี้มันคืออะไรวะ customer I will only take อะไรอะโอ้ ฉันลืมอะไรอะลืมกระเป๋าตังค์ ฉันสามารถจ่ายทีหลังได้ไหม โอเคได้ครับ เซ็นได้ครับ เราคนกันเองใช่ไหมพี่ คนบ้านเดียวกันใช่ไหม หน้าพี่คุ้นๆแน่ๆเหมือนเคยเห็นเลย โชคดีพี่ โอเค เราก็ได้ลูกค้าคนแรกนะครับ เราก็จะมาดูกล้องกัน นี่กล้องหนึ่ง กล้องสอง กล้องสาม กล้องสี่ กล้องห้า กล้องหก ไม่มี ไป มันบอกให้เราทำอะไร บอกให้เรา คืออะไรอะเอาของมาใส่อะได้เลย ฉันสามารถถือได้แค่อันเดียว โอ้โห มึงก็มีสองมือนะเว้ย ทำไมมึงถือได้แค่อันเดียววะ กูจะรั่วเลย มาใส่ มา เราก็จะมาใส่กันนะครับ เราก็เดิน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  กูสงสัยมากเลยทำไมไอ้นี่มันไม่มีหน้าวะ พรีเซนเตอร์ไม่มีหน้า อะไรอ่ะ เมื่อกี้เราก็อาจจะตาฝาดก็ได้ มันไม่ใช่ผีหรอก มันคือโจร เราก็ต้องระวังโจรนะครับ โอ้โห มึงถือเด่นเดียววะกูเหนื่อยอะปวดแขนนะ กูนี่เหลือจะเชื่อกับมึงจริงๆ มึงก็มีสองมือทำไมมึงใส่ได้แค่ทีละอันวะ มึงถือได้แค่ทีละอันวะ โอ้กูเหนื่อยนะเนี่ย โอ้ยปวดคอเลย แล้วกูก็นั่งเดินใส่อย่างเงี้ย กูนี่ เริ่มจะไม่ไหวละ เริ่มปวดแขน กูต้องเดินไปเดินมาเนี่ย โอ้ยปวดแขนทุกคนแป๊บนึง โอ้ยขอเวลานอก ขอเวลานอกนวดไหล่ตัวเองก่อน โอ้ยปวดแขน ปวดไหล่ดิ ปวดแขนบอกนวดไหล่ โอ้อะไรก็ไม่รู้
One eternity later.
ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำ มึงใครเนี่ยไอ้เวรมึงใครเนี่ย เอ้า พอกูจะมาคุยด้วยแล้วก็วิ่งหนีอะไรของมึงเนี่ยไอ้โง่ไหนดูสิตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้ยใครวะเนี่ย มึงใครวะ มึงใครวะ มึงเด็กไหนวะไอ้เหี้ยมาเจอกูดิ มึงเด็กไหน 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 อ๋ออ๋ออ๋อนี่คุณยายเหรอ เยเสื้อเหลืองไม่ใช่เสื้อจิตอาสาปะเนี่ย สวัสดีครับ คุณยายหรือคุณลุงเนี่ย น่าจะเป็นคุณลุงมาซื้อขนมไปให้หลาน แล้วก็ดูหน้าคุณลุงดิหล่อเปล่า เฮ้ย หน้าคุณลุงหล่อมากเลยอะคุณลุงซื้ออะไรเนี่ย มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวคุณ คุณ คุณลุง คุณเดินช้ายังเนี่ย ให้ผมพยุงไหม ให้ผมแบกไหมลุง ให้ผมแบกช่วยไหมลุง ไม่เงยลุงชักช้าว่ะ ลุงชักช้าจัด เฮ้ย อะไรวะน่ะ ใครแม่งมันแนมกล้องวะ ใครแม่งแนมกล้องวะไอสัตว์ เอาอะไรครับคุณลุง เอาอะไร คุณลุงก็วางดิ อะไรอ่ะ why is everything อะไรนะ sorry but I don't โอ้ย กูอ่านไม่ทัน เอ้า อะไรวะ คุณลุงอะไรของคุณลุง เมื่อกี้กูเห็นอะไรบางอย่าง มึงอะไรวะ ใครแม่งเข้ามาวะไอ้เหี้ย เมื่อกี้แม่งมาแนมกล้องไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูต่อยเลยไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวกูดูกล้องใหม่ดิ อาจจะมีโจรก็ได้ กูแจ้งตำรวจจับเลย เฮ้ย ใครวะไอ้เหี้ย มึงใคร มึงใครไอ้สัตว์ มึงใคร มึงมาดิ เอ้า หายไปไหนแล้ววะ เอ้า มันให้เราทำอะไรเนี่ย มันบอกให้ เอาไฟไหม้ไอ้เหี้ย ไฟไหม้อะ ไฟไหม้ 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 ใครแม่งจุดไฟเล่นไว้เหี้ย ดับ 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 ดับดิ โอเค เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ทำไมกูได้ยินเสียงแมลงวันวะ ใครแม่งทำไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย มึงใครวะ โอ้ยเหี้ย อะไร อะไร เฮ้ยเหี้ยไฟดับ ไอ้เหี้ยผีหลอก ผีหลอกกู ผีหลอก น่ากลัว น่ากลัวจัด เอากดไงอะ เอากดไงอะ เอานี่ โอ้เชี่ยไฟดับ มึงมันดับไฟอะไรตอนนี้ว่าเทศบาลฮัลโหล อะไร อะไรอยู่ข้างหลัง อะไรมันบอกอะไรข้างหลัง อะไรมันบอกอะไรข้างหลังวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ใครเป็นไรอ่ะ ใครเป็นไรวะ เชี่ยน่ากลัวจัด เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรวะ ใครเป็นไร เป็นไร ตะโกนทำไม เสียงดัง เราต้องรอไฟมา มึงไฟมาแต่มึงยังดูกล้องได้ what the fuck ไม่สมเหตุสมผล ไม่สมเหตุสมผลเลย กูระแวงมากเลยไฟดับเนี่ย อะไรมาให้เราดูกล้องเหรอ โอ้กล้องซ่ามองเฮียอะไรไม่เห็นเลย เสียงอะไรวะโอ้ยเชี่ยอะไรวะ เฮียผีหลอกอีกละ ผีเฮี้ยนน่ะ เมื่อกี้อะไรวะเชี่ยผีหลอก โอ้โอ้ยโอ้ยอะไรนะ อ๋อ อยู่ดีมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ มันให้เราทำอะไรเนี่ย คือไฟดับ อ๋อมาละ มาละไฟ โอเคไฟมาละ เอ้ารถพี่บ่าวคนเดิมนี่ว่า อ๋อพี่พี่จะชนร้านผมเหรออ๋อพี่ทำไมทีโพสอ๋อพี่ทำไมเดินเซงั้นอ่ะ พี่ไหวเปล่าพี่ พี่ไหวไหมเนี่ยพี่ พี่บ่าว ฮัลโหลอ๋อทำไมพี่กูเป็นงี้วะ พี่กูเมา เมาจัด พี่เมา พี่เอาพี่ไปไหนอะพี่ พี่ต้องการอะไรไหมครับ พี่ซื้อเหล้าเหรอ นี่มันก็หมดสงกรานต์แล้วไม่ใช่เหรอพี่ พี่ยังจะกินเหล้าอีกเหรอ เลิกเหล้าได้ไหมพี่ หรือว่าแถวนี้มีงานบุญนั่นเหรอ งานบุญหรืองานอะไรพี่ I overdid it the little. Yes, I remember this time the wallet. Thanks. โอเค ไปดีมาดีพี่ เอาพี่เป็นไรพี่พี่พี่เป็นไรเนี่ย เอาอะไรของพี่เนี่ย ไปดีมาดีพี่ เอ้าเฮ้ยทำไมประตูหลังนี่มันเปิดวะ โอ้ยเชี่ยโจรบุก เชยโจรบุกไอสัตว์ขโมยของกูเย็ดแม่ไอ้กูรู้นะว่ามึงใคร ใครวะเนี่ยไอ้ที่นี่มันที่มันมันแนมกระจกอ๋อแล้วก็มาเต้นเลยเนี่ยเอาเอามึงมึงออกไปนะมึงออกไปนะกูตีมึงแน่นะมึงมาเต้นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยมึงอะไรเนี่ยพี่เอาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเอาไปแล้วอะไรมึงมาเต้นเมลอนแล้วมึงก็ไป what the fuck อะไรของมึงเนี่ยไอ้กูทำอะไรอีกหนูกล้องซีมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีอะไร เฮ้ยใครอ่ะ อ๋อพี่บาว อ๋อไม่ใช่ใครวะ มึงใครเนี่ยใครวะเนี่ยทำไมหน้าไม่คุ้นเลย อ้าวครับคุณลูกค้าอะไรครับมันคืออะไรครับเนี่ย อะไรอะ yes only อะไร good you เอา ราตรีสวัสดิ์ good night โอ้ย ลูกค้าแม่งไม่ค่อยมาเลยวะ เปิดวิทยุฟังดิ วิทยุก็ฟังไม่ได้วิทยุกาก มีโจรมาเปล่า ไม่มีนะให้เราทำอะไร Look like the freezer is broken ฮะ อะไรอะ เอ้าใครร้องไห้เนี่ย พี่พี่เป็นไรเอ้าหายไปผีหลอกกูอีกแล้วมันให้กูทำอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเหม็นเหม็นจัดแล้วทำไมเพลงมันเปลี่ยนวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยมึงใครมึงโจรมะเนี่ย มึงโจรหรือเปล่า เอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ยผีหลอกกูอีกละเชี่ยผีผีหลอกเหี้ยน่ากลัวจัดเราต้องปิดไหมไม่ต้องปิดหรอกโอเคถูกต้องตามกฎหมายให้เรียบร้อยลูกค้าแม่งไม่มาเลยวะกล้องวงจรปิดซิ เฮ้ยใครวะ กูตกใจหมดเอ้าพี่บาวสวัสดีพี่ พี่
A Chevrolet van was found, which flew off the road at high speed. Unfortunately,
อะไรอะเกิดอุบัติเหตุ อะไรอะ
the audit, it was found that the man who was driving
เกิดอุบัติเหตุอะไร
intoxication.
เอ้าพี่ พี่ตายแล้วเหรอเอ้า เอ้าพี่โอ้พี่ พี่ไปทำอะไรมาพี่เอาน้ำแดงราดหัวทำไมเอ้า อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะเชี่ยตัวเหี้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกูเข้าห้องน้ำก่อนกูเข้าห้องน้ำก่อนไอ้สัตว์กูเข้าห้องน้ำก่อน อะไรวะตัวเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย โอ้ ผีหลอกกูอีกแล้วเหรออ๋อเลือดสาดเลย อ๋อเลือดไหลอ๋อแล้วทำไมเปิดไปหมดเลยประตูเปิดโจรแม่งขโมยอีกแล้วแม่งหลอกทั้งกูอ่ะกูนี่มันรันทดจริงๆโดนทั้งผีหลอกโดนทั้งโจรหลอกอิสัตว์เอ้ยโอ้ยเช็ดคราบเลือดอะไรเนี่ยมาทำน้ำแดงหกไอ้แม่งทำน้ำแดงหกเนี่ยเสร็จแล้วหรือยังยังไม่เสร็จมันยังมีคราบอะไรโอ้โหย น้ำแดงหกเต็มไปหมดเลยโอเคมันยังมีอีกอะในน้ำแดงน้ำแดงอยู่ไหนอะอ้าวกูก็ทำหมดแล้วนี่หว่าอ๋อกูก็เช็ดหมดแล้วไม่ใช่เหรอบอกให้ clean up มึงให้กู clean up ไหนอีกอะโอ้นี่โอ้โหน้ำแดงหกเต็มเลยโอเคเสร็จแล้วเอาไม่ต้องวางคืนนะโอเคเช้าแล้วนะครับเฮ้ยก็เป็นเช้าที่สดใส แล้วเราก็กลับบ้านไม่มาทำอีกแล้วงานเฮียนี่เฮียนเกินร้านเฮียนี่อย่ามาทำนะครับเฮียนเกินไป